สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับผมนายธนนันท์กระดังงากอฟครับ
ผมไตรภพแดงเพลงครับเมฆครับผม
พวกเราที่ปรึกษาการขายฮีโน่กาญจนบุรีครับที่เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถสุดฮิตยอดนิยม สมรรถนะดีทนแกร่งแรงนั่นก็คือ Hino 300 Atom ครับ
เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 4,900 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ common rail intercooler นะครับรหัสของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับรหัส N04C VA นะครับแรงม้าจะอยู่ที่136แรงม้า
ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากในกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งในตัวเมืองไม่ติดเวลา
งั้นเรามาชมรูปลักษณ์ภายนอกของตัวรถรุ่นนี้กันดีกว่าครับผม
ด้านหน้ารูปโฉมของตัวรถเป็นรูปโฉมปัจจุบันที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยโลโก้ใหม่ดีไซน์สวยงามไฟหน้าดีไซน์สวยงามให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน กระจกบานหน้าใหญ่เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นแถมยังเป็นกระจกนิรภัย2ชั้นเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร Hino Atom มาพร้อมกับยางเรเดียนแบบไม่มียางในขนาด 225/75 R15 ช่วยระบายความร้อนได้ดียึดเกาะถนนดีกว่ารุ่นเดิมประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น รถรุ่นนี้มีถังบรรจุน้ำมันขนาด 80 ลิตร ภายในหัวเก๋งสะดวกสบายมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศเดนโซ่รุ่นใหม่เย็นเร็ว ทั่วทั้งหัวเก๋งมาตรฐานจากโรงงานพวงมาลัยปรับระดับได้ 4 ระดับเหมาะสมกับทุกสรีระของผู้ขับขี่คันเกียร์พับได้ขึ้นลงหัวเก๋งได้ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาช่องเก็บของอเนกประสงค์
ทำงานควบคู่กับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ช่วยลดแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอรถบรรทุก Hino 300 Atom ไว้เพียงเท่านี้ครับ
หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ฮีโน่กาญจนบุรีได้เลยครับ
สำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำการรีวิวรถรุ่นใด
อย่าลืมติดตามและสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ